สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการดูซีรีส์ของเรานะคะว่าเราอะเล่าประสบการณ์ดีกว่าใช้คำว่าเล่าเออเล่าประสบการณ์ของเราแชร์ประสบการณ์เออก็คำเดียวกันเนาะ <laughs> อันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการดูซีรีส์ของตัวเราเองนะคะ แล้วเราก็จะแชร์บางเรื่องว่าแบบเพื่อนเพื่อนทุกคนเป็นกันไหมเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยหลายๆอาจจะเป็นตั้งแต่หลายๆช่วงแล้วล่ะค่ะว่าคิดว่าเพื่อนๆน่ะน่าจะเป็นกันแต่แบบบางคนเป็นเล็กเป็นน้อยแต่ของเราอะในมุมมองความคิดเรามีช่วงหนึ่งที่เราเป็นหนักมากหนักถึงแบบ เดี๋ยวเราเราจะไม่สปอยนะคะเราจะค่อยๆเล่าๆกันไปนะคะว่าจะหนักถึงขั้นไหนพีคถึงขั้นไหนกันเชียวนะคะว่าการเล่าของเรามันจะเป็นยังไงเออค่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะก็คือขออนุญาตขออนุญาตเป็นแสงนิดนึงนะคะจริงๆอะเราอยากจะจัดไฟนะคะแต่เราไม่ได้เอามานะคะก็คือขออนุญาตทุกคนนะคะทนแสบตาไปนิดนึงเนาะคือแสงมันแรงมากจริงถ้าเปิดไฟอีกก็คือจ้าอีกถ้าปิดมันก็ไม่ได้เลยนะคะเราจะมาเข้าเรื่องกันละค่ะวันนี้เราจะมาเปิดหัวข้อเรื่องการเล่าประสบการณ์นะคะการดูซีรีส์ซีรีส์ธรรมดามันไม่พีคค่ะพีคไปขั้นสุดคือจนกลืนไปกับชีวิตจริงเอ๊ะในความคิดทุกคนกลืนไปกับชีวิตจริงซีรีส์ก็คือซีรีส์มันจะกลืนไปกับชีวิตจริงได้ยังไงอ่ะเรามาขอเท้าความก่อนนะคะว่าอ่าก่อนหน้านี้เนาะเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เข้าวงการสมัยก่อนไม่เรียกว่าซีรีส์สมัยก่อนเรียกว่าหนังหนูชอบดูหนังเรื่องนี้มากๆเลยค่ะเออแบบว่ากลับมาเลิกเรียนใช่ไหมคะเราก็จะแบบกลับบ้านเราก็จะตั้งใจจดจ่อเลยว่าเออเมื่อไหร่หนังเรื่องเนี้ยจะมาสักทีอ่ะทุกคนเริ่มเท้าความไปแล้วว่าจะต้องเป็นสมัยก่อนนี้ต้องเป็นรายการโทรทัศน์เนาะโทรทัศน์ทั่วไปแต่เนี่ยเป็นโทรทัศน์ของรายการทีวีของต่างประเทศมากกว่าเป็นเป็นหนังใช้คำว่าเป็นหนังหนังของต่างประเทศสมัยก่อนก็จะแบบหนังต่างประเทศน้อยมากมันก็จะมีแต่หนังไทยใช่ไหมคะมาให้เราได้ดูๆกันแล้วนี่เหมือนเขาก็เหมือนเป็นการแบบโอเพ่นเอาหนังจากต่างประเทศเข้ามาสมัยก่อนก็ไม่หลากหลายซึ่งถ้าคนดูก็จะเป็นพวกเดจังกึมหรือว่าทงอีอะไรประมาณนี้อุ้ยชอบมากหนังในตำนานคือ มาจากแบบว่า การแนะนำหนังเนาะ เป็นแบบบางทีเราเข้า เขาเรียกเป็นแอปแดงใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะมีแบบขึ้นมาว่าเออช่วงนี้มีหนัง หรือว่าด้วยความที่พวกนี้ค่ะมันมี เอ ไอ ในการตรวจจับแล้วว่าเราชอบดูอะไรประมาณไหน มันก็จะขึ้นมาโชว์ให้เราได้ดูใช่ไหมคะ เราก็จะ เห็นว่าโอ๊ยมีหนังมาเหรอ มันจะเป็น teaser ที่แบบว่าโอ๊ยน่าดูจังเลย เรื่องนี้แบบเออน่าสนใจจังเลยใช่ไหมคะ เราก็แบบเออดูเนาะ แล้วก็มา peak ช่วงเนี่ยมอต้นเลยค่ะทุกคน คือเราอ่ะเป็นคนที่คลั่งหนังมากๆ เราก็จะเป็นคนที่ดูหนังไว เพราะว่าเราอ่ะเป็นการดูแล้วเราจะวิเคราะห์ว่าหนังอ่ะจะไปประมาณไหนใช่ไหมคะ เราก็จะดูเลย อย่างเช่นแบบเอ เรื่อง A เนี่ยจบจุดจบเรื่องเออ น่าสนใจ เราจะดูก่อนเลย คือตอนแรกอะเราจะดูหนังตรงที่ว่าเออจุดเริ่มต้นเนี่ยน่าสนใจไหม ถ้าน่าสนใจปุ๊บ เรื่องนี้ อี พี สองโอเคไหมโอเค ถ้าไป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 เนี่ยมันก็จะโอเคเลย แต่เราจะต้องแบบวิเคราะห์ด้วยนะเออสักพัก ถ้าสมมุติแบบต้นเรื่องอุ๊ยดีมากเลย แต่เรื่องสองเรื่องสามเนี่ยเริ่มยมแล้วเราก็จะแบบเออหลุดหลุดวงโคจรไปเลยเราจะเริ่มเรื่องใหม่ใช่ไหมคะแล้วเราอะเวลาดูมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย step หนึ่งได้ step สองโอเค ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มเดาทางแล้วว่าหนังไปอะไรยังไง แล้วเราก็จะเป็นคนที่แบบดู speed มาก เช้าก็ดู พักกลางวันก็ดู กลับบ้านก็ดูนะคะ แต่เราก็แบ่งเวลาทำการบ้านนะคะ ทำการบ้านเสร็จดูเลย สารภาพว่า สมัยก่อนไม่ได้ทุ่มเวลาให้กับการบ้านขนาดนั้น คือแต่ถามว่าตั้งใจทำไหมตั้งใจทำ เราเป็นคนที่ตั้งใจทำงานให้เสร็จ เพื่อที่จะไม่ต้องมาแก้ ไม่ต้องอะไรทำให้มันดีไปเลย ไม่ต้องมาแก้แล้วทีเนี้ย อ่า เราก็จะมีเวลามากขึ้น เพราะว่างานมันโอเคใช่ไหมคะ เราก็จะมีเวลาทุ่มกับหนังมากขึ้น เป็นคนทุ่มเทขนาดไหนเชียวคนบอกเอ้ยมันจะกลืนไปกับชีวิตจริงยังไงนะอ่า ทีเนี้ยแหละค่ะ จุดพีคมันอยู่ที่เราอะตามดูทุกเรื่อง สมัยก่อนหนังมันไม่ได้มาร้อยแปดขนาดนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงมอต้นก็จริง แต่สำหรับเราอะคือเราเก็บมาตั้งแต่ประถมห้า ประถมห้า ประถมห้าอาจจะแบบดูไม่มาก อ่า ประถมหกก็ ลดลงมานิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงสอบเข้า มัธยมใช่ไหมคะ อ่า แล้วมาพีคตอนมหนึ่งเลย มหนึ่งนี่คือเหมือนแบบ เออ เราเข้าได้ เข้าได้แล้วทีเนี้ยเราก็สามารถใช้ชีวิตกันได้อย่างเต็มที่กันเลยใช่ไหมคะ เราก็เออดูเลยจ้า เพื่อนบางคนก็จะแบบดูนิยาย แต่เราก็เป็นคลั่งหนังใช่ไหมคะ อ่า พอทีเนี้ยค่ะ อ่า เรามีเวลาทุ่มให้อย่างเต็มที่แล้ว ตั้งแต่ทำงานแล้ว เราอะก็ดูซีรีส์ จนแบบหมด ใช้คำว่าหมดกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า อ่า ซีรีส์ อ่า ซีรีส์เกาหลีใช่ไหมคะ เขาก็จะทำ part ที่ไม่ยาวมากสักประมาณ เคยเจอสั้นสุดประมาณ แปด ตอน สี่ ตอนก็มี สี่ตอนแบบเป็นหนังซีรีส์สั้นๆ แล้วก็ แปด ตอน สิบสอง ตอน ยี่สิบ ตอน สามสิบ ตอน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กวาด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 หมด จุดพีคมาที่ เราก็ไม่มีอะไรดู แล้วเราเป็นคนที่ถ้ามีหนังที่ชอบเราก็วนดูซ้ำๆ วนดูซ้ำๆ อ่ะ ทุกคนเริ่ม อ่ะ วนดูซ้ำๆ ทุกคนเริ่มจับใจความได้แล้วนะคะ วนดูซ้ำๆใช่ไหมคะ จนหมดตลาดแล้วเราก็ไปเข้าวงการซีรีส์ฝรั่งนะคะ แต่ซีรีส์ฝรั่งส่วนตัวเราไม่ได้อินมากกว่านั้นนอกจากการฝึกภาษาเนาะ เราก็จะดูซีรีส์ฝรั่งนะคะ แล้วก็มาพีคสุดเข้าวงการกำแพงจีน กำแพงเมืองจีนนะคะ กำแพงเมืองจีนเนี่ย ซีรีส์จีนเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดก็คือ part จำนวนตอนนะคะ แต่ละตอนของซีรีส์ก็คือ อ่า ประมาณ สามสิบ up สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ พีคสุด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะเป็นบูเช็คเทียน <laughs> แล้วก็มันก็จะมีบางเรื่องนะคะ อย่างเช่น ขออนุญาตยกตัวอย่างนะ มัทุรสหวานล้ำ สลายกลายเป็นเถ้าราวเกล็ดหิมะ <laughs> ชื่อ ชื่อ ชื่อซีรีส์คือยาวมากเลย ใช่ใช่ แล้วจำนวนหนังก็ยาวเหมือนกัน เป็นซีรีส์ที่เราหลงเข้าไป แบบงงๆ เพราะว่าชื่อมันน่าสนใจใช่ไหมคะ เราเป็นคนขออนุญาตเท้าความว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบซีรีส์ดราม่า แต่เราอ่ะจะไม่เป็น เราจะไม่ spoil หนังเลยว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ แท็ก มันเป็นเหมือนหนังอะค่ะ ว่าจะบอกว่าอยู่ในโรแมนติก แฟนตาซี ดราม่า อะไรประมาณเนี้ย เราจะไม่ดูตรงนั้นเลย เราจะดูแค่ชื่อเรื่อง teaser ถ้าสมมติโอเคเราจะดู เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นซีรีส์ดราม่าที่แบบหนักหน่วงกินใจมาก เรื่องเนี้ยขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะคะ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ทำให้เรากลืนไปกับชีวิตจริง คือเรื่องเนี้ยเราโชคดีตรงที่ว่า เอ่อ มันเป็นการ on air มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ เราก็คือดู หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอ้ย หนึ่งร้อย กว่าตอนเนี่ย จบเลย แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า คือเราอะ เป็น เป็นการเปิดเข้าซีรีส์ที่แบบเทพเซียนครั้งแรก แฟนตาซีครั้งแรก แล้วเรา Amazing ตรงที่ว่า เอ่อ เขาทำ ซี จี ได้ดีมากจริงๆค่ะ ประดุจเหมือนแบบ มันคือชีวิตจริงไปเลย คือเขาสามารถแบบเนรมิตฉากสีเขียวให้มันกลายเป็นฉากหนึ่งที่แบบอยู่บนท้องฟ้าที่สวยงามมาก หรือว่าอาจจะเป็นแบบแดนวิมาน อ่าเขาเรียกอะไรนะคะของอสูรน่ะนั่นแหละค่ะ ได้สวยงามประดุจเหมือนมันมีจริง หนึ่งแล้วนะคะที่เราว้าวว้าวเรื่องเอฟเฟกต์แล้วสองก็คือพล็อตเรื่องพล็อตเรื่องคือมันอาจจะใช้คำว่าน้ำเน่าไปสักนิดนึง แต่เรารู้สึกว่ามันโอเคแต่เราจะไม่เปรียบเทียบนะคะว่าโอเคมากกว่าของสัญชาติใดนะคะมันก็โอเคมากๆเลยที่ทำให้เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วก็ character ของตัวละครอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การแสดงของเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่ดีมาก พอทีเนี้ยใช่ไหมคะเราเป็นเด็กมอต้นใสๆซื่อๆมาเจอขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเธอมันไปได้ขนาดนี้จริงๆหรอทุกคนอาจจะไม่อินคือเราอะดูเช้ากลางวันเย็นอย่างที่เราบอกไปตอนต้นใช่ไหมคะเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งกับของเราด้วยความที่อย่างเช่นเราเสพติดอะไรมากๆอะค่ะอย่างเช่นด้วยความที่หนังอะซีรีส์ขออนุญาตแทนซีรีส์กับหนังอันนี้คือความหมายเดียวกันนะคะบางทีด้วยความอินเนาะของเราเข้าไปก็คือมันเป็นอะไรที่แบบดีมากเราเฝ้ารออันเนี้ยอันเนี้ยเราไม่เฝ้ารอเท่าไหร่เดี๋ยวมีพีคกว่านี้อีกนะคะมันทำให้เราเสพติดไปในตัวเลยค่ะเนื่องด้วยจำนวนตอนบทและแฟนซีอ่าเขาเรียกอะไรนะคะ ซี จี แฟนซีแล้วหนึ่ง ซี จี ที่ทำให้เราอะกลืนไปโดยปริยายเนาะมันทำให้เราแบบดูจบได้เลยตอนแรกเราไม่คิดว่าจะดูจบเพราะว่าด้วยความที่ร้อยกว่าตอนแต่ความคิดมันอาจจะมีช่วงที่แบบดราม่ามากๆแต่เราก็ทนดูมาได้เนาะคือไม่ใช่เรียกว่าทนดู <laughs> เรียกว่าตาบวม <laughs> เรียกว่าตาบวมแล้วผ่านมาได้แล้วเราอะเพิ่งมาเฉลยแล้วว่าอ๋อเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้เรามาดูแบบว่าอ๋อมันมีคำว่าดราม่า Oh my god <laughs> นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าพอจบเรื่องนี้แล้วมันทำให้เราอะเปิดวงการเขาเรียกว่ากำแพงเมืองจีนไม่พอนะคะแล้วมันเปิดวงการเทพเซียนเทพเซียนที่แบบว่า Oh my god ทุกคนมีพลังเหาะเหินเดินอากาศได้ทุกคนแบบสามารถอุ้ยเสกน้ำชากินได้เราก็แบบอินอินมากๆว่าแบบเออคนเราแบบแบบเดินธรรมดามันไม่ว้าวอะทุกคนเราลองเดินบนอากาศไหมแต่แต่เราไม่ได้ไปทำตามนะกลืนไปกับชีวิตจริงเราไม่ได้ไปทำตามขนาดนั้นเราจะเล่าแบบ มันกลืนแบบ มันกลืนทางด้านแบบความคิด การใช้ชีวิตที่แบบว่าเรามีความคิดแต่เราไม่ได้คิดที่จะทำตามเรายังแยกแยะออกนะคะทุกคนไม่ใช่แบบเฮ้ย เธอมีกำลังภายใน วันนี้เราจะ ตื่นเช้ามาอุ้ยสดชื่นจังเลย เราไปเดินริมระเบียง ล่องลอยบนอากาศดีกว่า อันนี้ตุยนะคะ <laughs> โอเค เรายังถึงไม่ถึงขั้นขีดสุดเนาะ โอเค โอเค ที่พีคสุดๆ ช่วงนี้เป็นกระแสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาราไทยที่เขาบอกว่าเข้าไม่ได้ เอ้ย เข้ากำแพงเมืองจีนแล้วออกไม่ได้จริงๆ ก็คือหลัวหวินซีนะคะ แล้วก็จากเรื่อง จันทราอัสดง จาก teaser นี่คือน่าดูมาก ซี จี คือดีมากค่ะทุกคน คือเขาสามารถแบบ acting ได้ ทั้งๆที่แบบ acting ว่าแบบนี่คือปราสงปราสาท เอ้ย นี่คือวิมาน ปราสาทแล้วหนึ่ง <laughs> ว่านี่คือปราสาทใช่ไหม เอ้ย <laughs> อันนี้คือวิมานใช่ไหมคะ คือเขาสามารถ acting ฉากเขียวว่าแบบเออ นี่คือต้นไม้ โอ้ my god คือดีมาก และที่ซิ่งกว่านั้นก็คือ ซี จี เขาดื้อมาก ดื้อสุดๆเลยค่ะทุกคน เหมือนอยู่กลางแดดเลยอะ โอเค แล้ว ซี จี เขาดีสุดๆ คือเรื่องนี้เหมือน เราอะดูตั้งแต่ประมาณตอนที่สี่ตอนที่ห้าเลยใช่ไหมคะ แล้วปัญหาก็คือ อาทิตย์หนึ่งอะ อ่า ตอนช่วงแรกใช่ไหมคะ เขามาสามวัน ก็จะคือ ก็จะคือแล้วหนึ่ง <laughs> ผิด ผิดแกมมาไทย ก็คือใช่ไหมคะ เขามาสามวัน อ่า เรา เรา อุ๊ย เราจำวันไม่ได้เนาะ เพราะเขาเปลี่ยนกำหนดฉายสองรอบ เนื่องด้วยอาจจะติดกับตรุษจีนมั้งคะ ไม่แน่ใจ น่า น่าจะติดกับ น่าจะตรุษจีน เพราะเขาเลยต้องเลื่อนกำหนดวันฉายนะคะ ก็คือเป็นวันสมมติวันหนึ่งวันสองวันสามเนี่ย เขาวันหนึ่งวันสองอ่ะ จะวันละสองตอน แล้วก็วันที่สามจะวันละหนึ่งตอนใช่ไหมคะ แล้วก็ แล้วก็ย้ายมาช่วงหลังๆอ่ะ กั้นใจมาก แล้วมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่มีแบบเสียตังค์เพื่อที่จะดูฟาสอ่ะ มันเนื่องด้วยการดูซีรีส์ใช่ไหมคะ มันจะมี สามระดับ อย่างแรกก็คือ ดูทั่วไปไม่เสียตังค์จะต้องรอเวลา แล้วก็ดูแบบ วี ไอ พี จะได้ดูก่อนคนอื่นเจ็ดตอน แล้วก็มีแบบเร็วบางทีก็ตอนละสิบบาท บวกขึ้นไปอีก สิบห้า ยี่สิบ นะคะ แล้วแต่เราว่าเราอยากดูไหม แต่อันนี้คือไม่มีเลย เราจะต้องรอเวลาอย่างเดียว เราก็โอเค ได้ เราจะต้องกั้นใจอย่างเงี้ยไปทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์ มันรู้สึกเหมือนเราทำอะไรเรากลับมาแบบเปิดดูว่า เอ เขามาหรือยังนะ คือเราเป็นคนที่ทำงานพาร์ทไทม์ด้วยเนาะ สมัยนั้นมันเป็น อ่า มันเป็นช่วงที่ปิดเทอมพอดี ปิดเทอมจากมหกใช่ไหมคะ เราก็จะว่าง เราก็จะแบบกลับมา เราก็จะแบบ เออ เมื่อไหร่ซีรีส์จะมาสักทีเนาะ เหมือนแบบเฝ้ารอการมาของซีรีส์แต่ละตอน มันพีคถึงขนาดที่ว่าเราเก็บเอาไปฝันว่าเราได้เป็นเทพเซียนท่านหนึ่ง <laughs> อันนี้เป็น feel เพ้อฝันแหละ เทพ เราเป็นเทพเซียนค่ะ เทพเซียนเรา เรารู้สึกว่าฝันแรกๆมันอาจจะไม่เหมือนจริง แต่เรารอเป็นเรื่องยิ่งกลางเรื่องนะทุกคนกำลังเข้มข้นอย่างเงี้ย คือเรารอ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 แล้วเรารู้สึกเหมือนแบบฝันนั้นมันเหมือนจริงมากค่ะทุกคนเหมือนเราแบบกลายเป็นตัวเอกในเรื่อง แล้วก็แบบ เราเล่าไม่ถูกแต่มันเหมือนโดนกลืนไปเลยอะค่ะทั้งที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเราไม่อยากตื่นขึ้นมาคือมันติดจนถึงขนาดแบบถ้าฝันอะฝันเกี่ยวกับซีรีส์จีนใช่ไหมคะเรารู้สึกไม่อยากตื่นขึ้นมาพบกับความเป็นจริงบนโลกใบนี้เลยมันกลืนไปกับชีวิตจริงๆของเราจริงๆอะค่ะชีวิตจริงของเราจริงๆมันเฝ้ารอที่จะแบบเออเมื่อไหร่จะถึงตอนถัดไปแต่ช่วงเนี้ยเบาแล้วเบาแล้วเบาแล้วนะคะเพราะว่าเรามีหลายๆอย่างให้ทำใช่ไหมคะมันก็โอเคมากขึ้นโอเคค่ะงั้นก็ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ก็บ๊ายบาย